ถัดไปเป็นทิปที่ สิบ นะครับ อันนี้เขาบอกว่าให้ใช้ use the learner's dictionary for new words นะครับ ก็ให้ใช้ learner's dictionary คือคือ dict มันมีหลายระดับนะครับ ส่วนถ้าเป็น learner's dictionary ก็จะเป็นแบบ dict มันก็จะเล่มบางๆหน่อยมีจำนวนคำน้อยๆ แล้วก็ถ้าเป็น dict อังกฤษเป็นอังกฤษเนี่ยไอ้ไอ้แบบนี้มันก็จะเลือกใช้คำง่ายๆ ในการอธิบายความหมาย มันคุณก็จะเรียนรู้คำแล้วก็คำภาษาอังกฤษที่เป็นคำอธิบายที่เป็นคำแปลด้วยนะครับ ก็ใช้คำที่มันง่ายกว่าอะไรเงี้ย ก็เนี่ยเขาก็แนะนำให้ใช้ dict ระดับที่เป็น learner เนาะเวลาเรียนรู้คำใหม่ ๆ เห็นคำว่า focus on ใช่ไหม คือสมมุติถ้าเราฟังคำว่า focus on เนี่ย ถ้าเกิดมันไม่ได้เติม ed อ่ะ มันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็น present tense ธรรมดาใช่ไหม แต่พอคุณได้ยินเสียงเขามีตัว d ลากเสียง focus on นะ คุณจะรู้เลยว่า focus อันนั้นนะมันเป็น past tense นะหรือว่าเป็น verb ช่องสามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือพวกนี้ต้องสังเกตหมดเลยนะว่าวิธีออกเสียงตอนมี s ไม่มี s ตามท้าย แล้วมันจะสะท้อนเรื่องพวก tense พวก grammar อะไรพวกก็อันนี้เป็นอันนึงที่ผมว่าโอเคนะ แล้วก็ตัวคนพูดเนี่ยคุณสามารถแบบเลียนเลียนแบบการออกเสียงของเขาได้ค่อนข้างดีเลยแหละนะครับ เดี๋ยวจะให้ไปดูอันนี้อีกนิดนึง เมื่อกี้ที่เขาพูดถึง dict ใช่ไหมเดี๋ยว share screen แป๊บหนึ่ง คืออันนี้เห็นหน้าจอ Google อยู่นะเอ่อเอ่อเมื่อกี้เขาพูดถึง Merriam-Webster ใช่ไหมภาษาไทยเรียก Merriam-Webster ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเป็นฝรั่งมันจะไม่มืออ่ะมันจะแบบออกสระแอนิดๆมันจะเป็น Merriam-Webster อะไรแบบนี้นะ ก็เว็บไซต์มันคืออันนี้นะครับ m ขีด w com อันนี้คือ dict Merriam-Webster นะครับ ก็อันนี้ผมก็ใช้เหมือนกันนะ เวลา เวลาอยากจะเรียนรู้คำศัพท์ เพราะว่ามันจะมีไอ้นี่ด้วยเนี่ย word of the day เนี่ย เออนี่มันไม่รู้มันยังมีอยู่ป่ะ เออ นี่ไง get word of the day in your inbox ก็คือคุณสามารถพิมพ์อีเมลของคุณใส่เข้ามาในนี้แล้วก็ sign up พอคุณ sign up เสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะส่งอีเมลมาให้คุณทุกวันเลยนะครับ ก็จะส่งคำเนี่ยคำศัพท์มาให้คุณทุกวันทุกวันวันละคำวันละคำนะครับ แล้วคุณก็จะ เอ่อเหมือนกับมีเนี่ยมี Merriam-Webster ส่งส่งคำมาให้คุณเรียนรู้ทุกวันทุกวันเขาก็จะส่งคำมาความหมายแล้วก็ตัวอย่างการใช้ในประโยคอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเป็นอันหนึ่งที่สมัยก่อนก็เล่นอยู่ อันนี้ผมก็ได้มาจากเพื่อนผมนี่แหละ ว่ามันสมัคร อันนี้เขาเรียก mailing list นะครับ ก็ให้สมัคร mailing list ของ Merriam-Webster ก็สนุกดี เอ่อโอ้มีอันนี้ด้วยนะ มี top สิบ search ด้วยนะเนี่ย อันเนี้ยอย่างสมมติผมไม่รู้ว่าคุณรู้จักคำไหนบ้างอะคำนี้รู้จักไหม nostalgia รู้จักไหม สมมุติถ้าคุณจะหาความหมายของคำว่า nostalgia nostalgia นี่ของผมจะรู้จักหน่อยเพราะว่าเอ่อสมัยนี้มันเป็นสมัยที่ที่อะไรนะ คนรุ่น Gen X แบบผมอะกำลังอยู่ในช่วง สี่สิบห้าสิบ นะอายุ แล้วก็เป็นช่วงที่คนพวกนี้มันอยู่ในตำแหน่งที่ประมาณว่าขับเคลื่อนสังคมอะประมาณนี้นะ แล้วเวลามันมีหนังพวกอย่างสิบปีแล้วมีหนังแฟนฉันออกมาอย่างเงี้ยมันจะดังมากเลย เพราะว่ามันมันมาเจอกับตลาดกลุ่มอายุแบบผมพอดีไง แล้วมันก็จะแบบชวนให้รำลึกความหลังสมัยเด็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไอไอการรำลึกถึงความหลังเขาจะเรียกว่าเป็น nostalgia นะครับ ลองดูนะ อย่างเงี้ยสมมุติถ้าเกิดเราจะหาคำว่า nostalgia ใช่ไหม มันมีออกเสียงให้ฟังได้ด้วยนะเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย share sound อยู่อ่ะ
Nostalgia.
เนาะนี่ nostalgia นะครับ
Nostalgia.
อ่า สมมติเราก็มาอ่านครับ มันแปลว่าอะไรว่า pleasure or sadness that is caused by remembering something from the past and wishing that you could experience it again เนี่ยก็ประมาณว่าความสุขใช่ไหม หรือความเศร้าใช่ไหมครับ ซึ่งเกิดจากการจำได้คือการรำลึกถึงบางสิ่งบางอย่างในอดีตนะครับ แล้วก็ปรารถนาว่า เอ้ย you คือเราเนี่ยนะเออจะได้แบบรู้สึกถึงมันอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยจะได้รับประสบการณ์แบบนั้นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็คือนั่นแหละคิดถึงความหลังนะครับ nostalgia ก็เนี่ยแล้วเขาก็จะมีอันนี้เขาใช้คำว่า essential meaning นะครับ ก็คือเป็นความหมายแบบพอประมาณนะ essential แปลว่าเอาเอาเฉพาะที่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ essential มันคือความหมายเดียวกับคำว่า necessary อะนะครับ ก็คือจำเป็นนะก็เอาเท่าที่จำเป็นนะ อันนี้คือความหมายที่คุณควรจะรู้นะครับ แล้วเขาก็มีตัวอย่างประโยคนะ ลองดูนะว่าเขามาใช้ยังไง A wave of nostalgia swept over me When I saw my childhood home นะครับ บอกโหคลื่นความหลังนี่แบบถาโถมเข้ามาหาฉันเลยนะ ตอนที่ฉันเห็นแบบบ้านสมัยที่ฉันยังเด็กๆ อะไรอย่างเงี้ยนะ swept over ก็คือ sweep over ใช่ไหมก็คือ เรียกว่าแบบกวาดเลยนะ คือกวาดแบบกวาด โอ้ มาท่วมท้นอะนะครับ He was filled with nostalgia for his college days. ไอ้บ้านี่ก็เอาวันๆเอาแต่นึกถึงความหลังสมัยเรียนมหาลัยอะไรเงี้ยนะครับเนี่ย he was filled with ก็คือเขาแบบถูกเติมเต็มด้วยคลื่นความหลังอะนะว่าเนี่ยสมัยเรียนมหาลัย college แปลว่ามหาลัยนะครับ บ้านเรานี่ชอบเอา college มาแทนโรงเรียนมัธยมอะไรเงี้ย ถ้าเกิดไปดูข้างล่างมันก็จะเริ่มเป็นอันนี้แล้วครับ เป็น full definition of nostalgia นะ เช่น the state of being homesick คิดถึงบ้านอย่างเงี้ยนะ ก็ก็ได้เหมือนกันก็เป็น nostalgia a wistful เออ wist ตัวนี้ผมไม่รู้จักว่ะ wistful excessive sentimental yearning for return โอ้โห ใช้ศัพท์ยากไว้ yearning for returning or some past yearning for นี่ก็จะเป็นศัพท์เป็นชุดที่ผมท่องนะ จากโรงเรียนอาจารย์สงวนเนี่ย yearn for long for thirst for hunger for อะไรแบบนี้นะครับ ก็คือประเภทแบบโหยหานะครับ sentimental ก็แบบเหมือนกับเกี่ยวกับความรู้สึกใช่ไหมคือไอ้นี่คือประเภทโหยหาอยากจะย้อนวันเวลากลับไปหาอดีต ซึ่งมัน irrecoverable คือมันเอากลับมาไม่ได้แล้วอะไรแบบนี้นะครับ หรือว่า something that evokes nostalgia คือ หรือว่าหมายถึงสิ่งที่มันกระตุ้นให้เรารู้สึกแบบคิดถึงความหลังอะไรเงี้ย เนี่ยแล้วถ้าอยากรู้ต่อก็เนี่ยครับ ก็กดไปดิ มีคำอื่นไหมวะ ที่มันเกี่ยวข้องกับ nostalgia มีตัวอย่างประโยคไหมวะนี่ก็ดูประโยคนะครับ นี่อยากรู้เพิ่มขึ้นเหรอ ไปนู่นนะครับ ไปกดกดดูสารพัดคำที่เกี่ยวกับคำว่า nostalgia อะไรเงี้ยเนี่ยเกิดทันไหมเนี่ยโอ้ใครเห็นแบบตลับเทปแบบนี้นี่น้ำตาร่วงเลยนะโอ้นึกถึงสมัยไปเดินสยามนะครับโอ้โหไปไปเดินร้านโดเรมีนะจะมีถ้ารุ่นคุณนี่ต้องเรียกป้าหรือยายแล้วสมัยผมยังเรียกพี่อยู่ มันก็จะมีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งกับลูกเล็กๆนอนไอเตียงผ้าใบอยู่ข้างหลังอะไรอย่างนี้นะป่านนี้โตมีลูกมีผัวไปหมดแล้วมั้งก็คือเนี่ยอย่างมันก็จะมีร้านเทปอยู่ที่สยามอะไรอย่างนี้นะเขาจะขายเทปก๊อปม้วนละสามสิบบาทอะไรเงี้ยประเภทเทปยี่ห้อพีคอกยี่ห้ออีเกิลอะไรเงี้ยนะมันก็จะก๊อปปี้เพลงฝรั่งมาเป็นชุดๆเลย แล้วคุณก็สามารถเดินไปคุยกับพี่เขาได้นี่นะว่าแบบขอลองฟังหน่อยขอลองฟังหน่อยเนี่ยแกก็จะแกะพลาสติกเอาเทปใส่เครื่องให้ฟังว่าโอเคชอบไหมเอาไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้ออะไรเงี้ยโอ้แล้วจะเป็นร้านแบบขวัญใจคนชอบหาเพลงใหม่ๆฟังอะไรเงี้ยนะไปถึงก็แกก็แกะเทปแกกระจุยเลยแกะแกะไปสิบยี่สิบม้วนแล้วก็เลือกซื้อสักม้วนสองม้วนอะไรเงี้ยสามสิบบาทอ่ะเราก็ซื้อได้นะสมัยก่อนเนี่ยบางคนก็จะแบบเนี่ยโหเห็นตลับเทปนี้นะโอ้แม่งน้ำตาร่วงนึกถึงความหลังอะไรเงี้ยเห็นโปสการ์ดอะไรเงี้ยนะ ประมาณนี้เล่าให้ฟัง แต่ว่าอันนี้เล่าให้ฟังคือเนี่ยมันก็จะมีดิกแบบนี้นะที่คุณสามารถแบบเรียนรู้ภาษาอังกฤษได้ แล้วก็เมื่อกี้ตอนท้ายๆวิดีโอเมื่อกี้เขาก็จะบอกว่าบางทีเขาก็มานั่งอ่านดิกเพลินๆอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็จะมีอาจจะมี part ที่เป็น etymology คือประวัติของคำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ไงเนี่ยประวัติของคำนะครับ ว่า nostalgia มาจากไหนเนี่ยเขาก็จะบอกโอ้มันยืมมาจากละติน หรือว่าภาษากรีกนะ จากคำว่า nostos ที่แปลว่า return แปลว่า homecoming แปลว่ากลับบ้านหรือแปลว่าย้อนกลับอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็จะอ่านตรงเนี้ยว่าประวัติของคำนี้มาจากไหนรากศัพท์คืออะไรเงี้ยนะครับเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาก็แบบโอ้ช่วงหลังนี่มานั่งอ่านดิกเนี้ยอ่านแถวๆนี้แบบโอ้อ่านเพลินอะไรเงี้ยครับอ่านแต่ดิกประมาณนี้นะครับ